สรุปการสอนวิทยาศาสตร์ชนิด On Hand และ On Demand ครับ โดยผมนายจักรี พรมแสง ตำแหน่งครูอัตราจ้าง สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐาน ป หนึ่ง ป สอง ป สาม กระบวนการจัดการเรียนการสอนนะครับ ได้จากการสอนวิทยาศาสตร์ของสสวทครับ ขั้นที่หนึ่งขั้นทำกิจกรรม ขั้นที่สองขั้นเนื้อหาและข้อมูลครับ ขั้นที่สามขั้นสรุปกิจกรรมนะครับ รายงานการสอนออนไลน์ชนิด On Hand และ On Demand นี่คือหน้าตาของรายงานนะครับ และนี่เป็นการรับส่งงานผ่าน ไลน์ Official ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ